กราบเรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน กระผมอาจารย์กรุงวิราชัย สาขาสัตวศาสตร์ คณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม มีความประสงค์จะนำเสนอโครงการพัฒนาชุมชนผู้เลี้ยงแพะแกะ อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม โครงการนี้เข้าสู่แพลตฟอร์มบ่มเพาะหมู่บ้านวิทยาศาสตร์ และมีห่วงโซ่คุณค่าคือนวัตกรรมเพื่อการเกษตรปลอดภัยครบวงจร โดยมีผู้ร่วมโครงการดังต่อไปนี้ 1. ผู้ช่วยศาสตราจารย์ทวีทรัพย์ ชัยลักษณ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม 2. ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ภูธฤทธิ์ วิทยาพัฒนานุรักษ์รักษาสิริ มหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยาเขตเพชรบุรี ความสำคัญโอกาสและแนวทางการพัฒนาของโครงการมีดังนี้ สภาพปัญหาและความต้องการของชุมชน พบว่าชุมชนต้องการระบบเพิ่มและพัฒนาระบบการเลี้ยงแพะแกะให้ได้มาตรฐาน 2. การประเมินสุขภาพเบื้องต้น และการใช้ยาสัตว์เพื่อใช้ภายในฟาร์ม 3. การตลาดที่ผูกกับระบบพ่อค้าคนกลางจะมีราคาผันผวน อันนี้จะเป็นปัญหาอย่างยิ่งในเรื่องของการขาย 4. การจัดการมูลหรือของเสียจากแพะและแกะเพิ่มมูลค่านี่เป็นสิ่งสำคัญ เนื่องจากการกำจัดของเสียจากแพะและแกะในปัจจุบันกลุ่มยังไม่สามารถที่จะจัดการหรือเพิ่มมูลค่าจากจุดนี้ได้ ข้าพเจ้าและทีมงานยังได้วิเคราะห์โอกาสทางธุรกิจในระดับชุมชนดังต่อไปนี้ 1. แพะและแกะเป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่มีขนาดเล็กเหมาะสมต่อการพัฒนาระบบเศรษฐกิจชุมชน และสามารถเจริญเติบโตในทุกพื้นที่ของประเทศไทย 3. การขยายตัวทางปศุสัตว์มีอย่างต่อเนื่องทำให้เป็นการเลี้ยงสัตว์เป็นอาชีพทางรอดสำหรับเกษตรกรผู้ที่มีพื้นที่จำกัด 3. อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ และสามารถจัดการท่องเที่ยวในสไตล์แบบโฮมสเตย์ได้อย่างดีเป็นอย่างยิ่ง 4. แผนการพัฒนาก่อสร้างเส้นทางคมนาคมทางรถไฟของรัฐบาล สายบ้านไผ่ มหาสารคาม มุกดาหาร นครพนม เป็นเส้นทางขนส่งสินค้าที่สะดวกที่จะออกไปสู่ต่างประเทศ ดังนั้นอันนี้จะถือว่าเป็นโอกาสการทำธุรกิจหรือการเตรียมตัวสำหรับเกษตรกรกับอนาคตอันใกล้นี้ แนวทางในการพัฒนาโครงการ 1. ฝึกอบพัฒนาระบบการเลี้ยงแพะและแกะเข้าสู่มาตรฐาน 2. เพิ่มทักษะการประเมินด้านสุขภาพสัตว์เบื้องต้นและการใช้ยาในสัตว์ 3. พัฒนาการตลาดทางเลือกเพื่อรองรับความเสี่ยงกับความผันผวนของราคา ที่ผูกกับพ่อค้าคนกลางอย่างเดียว 4. การใช้มูลแพะและแกะ ในการผลิตปุ๋ยชีวภาพ เพื่อทำการเกษตรปลอดภัย เป็นการเพิ่มมูลค่าของปุ๋ย หรือเป็นการเพิ่มมูลค่าของมูลแพะและแกะได้ ภาพรวมของโครงการพัฒนาชุมชนผู้เลี้ยงแพะแกะ อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม วัตถุประสงค์ของโครงการมีดังต่อไปนี้ 1. พัฒนาความรู้ด้านการเลี้ยงแพะและแกะ 2. พัฒนาผลิตภัณฑ์จากแพะและแกะ 3. พัฒนาระบบการตลาดเนื้อแพะและแกะในชุมชน โดยโครงการจะแบ่งออกเป็น 3 ระยะ 3 ปี ดังต่อไปนี้ ระยะที่ 1 เป็นการพัฒนาระบบต้นน้ำ คือพัฒนาระบบการเลี้ยงแพะแกะสู่มาตรฐาน GAP 2. พัฒนาการทำผลิตภัณฑ์จากเนื้อแพะ แกะ และมูล ระยะที่ 2 นี้จะเป็นระยะกลางน้ำ และระยะปลายน้ำคือระยะที่ 3 เป็นการพัฒนาระบบการตลาด ตลอดจนการพัฒนาช่องทางการขายในระบบออนไลน์ โดยผลกระทบที่เกิดจากโครงการเมื่อเสร็จสิ้น 3 ระยะนี้ คือฟาร์มเลี้ยงแพะของเกษตรกรอำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม เป็นฟาร์มที่สามารถเข้าสู่มาตรฐานของระบบการประเมินของกรมปศุสัตว์ 2. ผลิตภัณฑ์จากแพะและแกะเป็นที่รู้จักของชุมชนและตลาดใกล้เคียง 3. เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นจากช่องทางการขายผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย และ 4. รายได้ที่เพิ่มขึ้นจากสูตรการคำนวณโดย B ต่อ C ratio ค่าที่ได้มากกว่า 1 หรือสามารถลดรายจ่ายได้ร้อยละ 10 โมเดลธุรกิจหรือ BMC ในโครงการนี้ได้จัดรูปแบบของธุรกิจไว้อยู่ 4 รูปแบบ 1. การรักษาตลาดเดิม โดยในระบบตลาดเดิมของกลุ่มผู้เลี้ยงแพะจะมีการจับขายให้กับพ่อค้าคนกลาง ข้อเสียในระบบตลาดนี้คือสภาวะราคาที่ผันผวนในระบบตลาดนายทุน ผู้เลี้ยงจะมีความเสี่ยงต่อการถูกกดราคาเป็นอย่างมาก จึงมีการพัฒนาในรูประบบการตลาดในรูปแบบที่ 2 คือการจัดหาตลาดในรูปแบบใหม่ โดยจะมีการแปรรูปเนื้อแพะและแกะให้คนภายในชุมชนหรือชุมชนใกล้เคียงสามารถเข้าถึงได้เหมือนกับการตลาดเนื้อสัตว์ประเภทอื่นๆ โดยการจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายเพื่อให้เข้าถึงผู้บริโภค และการร่วมมือภาคีเครือข่ายในพื้นที่ 3. พัฒนาตลาดปุ๋ยชีวภาพที่ผลิตจากมูลแพะและแกะ โดยการสร้างการรับรู้ให้กับผู้บริโภคต่อประสิทธิภาพการใช้ประโยชน์ของปุ๋ยชีวภาพจากมูลแพะและแกะ 4. การพัฒนาตลาดออนไลน์ โดยการเพิ่มทักษะดำเนินการทางออนไลน์ เพื่อขายตลาดให้ทั่วทั้งภายใน และในโอกาสต่อไปจะพัฒนาสู่การพัฒนาต่อการตลาดทางต่างประเทศได้ด้วย สุดท้ายกับผมในนามของผู้เสนอโครงการ และผู้ร่วมโครงการ ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ได้ให้โอกาสในการนำเสนอโครงการในครั้งนี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความเมตตาจากคณะกรรมการทุกท่านในการดำเนินโครงการในครั้งนี้ ขอขอบคุณครับ